รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุขด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา สาม คิว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชน สอง โรงเรียนวัดโป่งตามุก อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โรงเรียนวัดโป่งตามุกมีรูปแบบการบริหารโรงเรียนด้วยทีมโมเดลสู่โรงเรียนดีมีคุณภาพตามนโยบาย สาม คิว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชน สอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
แนวทางการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง ด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ สาม คิว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชน สอง
โรงเรียนวัดโป่งตามุกได้กำหนดวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน เพื่อเป็นการตั้งเป้าหมายในการพัฒนาโรงเรียนและสอดคล้องกับนโยบาย จัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ ให้เป็นโรงเรียนที่น่าเรียน โรงเรียนสะอาด มีความปลอดภัยรอบด้านครูทุกคนเอาใจใส่นักเรียน ทำให้นักเรียนรู้สึกมีความสุขและอยากมาโรงเรียน
ครูมีวิธีการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อและเทคโนโลยีที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นและลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โรงเรียนจัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เรียนได้เลือกแสดงความสามารถตามความถนัดความชอบของตนเอง และให้อิสระในการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหารและคณะครูร่วมกันสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมมือร่วมใจเพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างรอบด้าน มีการกำหนดการขับเคลื่อนดำเนินงานของกลุ่มงานวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน
โรงเรียนวัดโป่งตามุกมีการจัดทำแผนพัฒนาภาษาไทยเพื่อแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสระอ่ะสระอะไรที่เป็นแบบนี้สระอา
ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้
อ่าเหมือนอะไร สระอาเหมือนอะไร
โรงเรียนวัดโป่งตามุกได้กำหนดรูปแบบการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ เอส Care Model เพื่อให้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีประสิทธิภาพจัดให้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้งโดยมีนโยบายให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหลักฐานการรายงานผล มีการคัดกรองนักเรียนด้วยโปรแกรม เอส ดี คิว เพื่อให้ความช่วยเหลือนักเรียนตามความต้องการ มีการอบรมเพื่อให้พฤติกรรมของนักเรียนอยู่ในกฎระเบียบ จัดทำเมนูอาหารตามหลักโภชนาการด้วยโปรแกรมไทยสกุลรัน
มีการวางแผนการนิเทศครูผู้สอนเชิงบูรณาการ ทั้งการนิเทศภายในและการนิเทศภายนอก เพื่อมีการแลกเปลี่ยนพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ มีการรายงานผลการนิเทศสามเส้าตามแพลตฟอร์มของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง
จากการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุขด้วยระบบประกันคุณภาพการศึกษา สาม คิว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชน สอง ทำให้โรงเรียนวัดโป่งตามุกมีแนวทางในการบริหารงานอย่างมีระบบได้มาตรฐาน ผู้บริหารคณะครูมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาการศึกษาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนอย่างเต็มความสามารถมีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ นักเรียนอยู่ในรั้วโรงเรียนอย่างมีความสุขตามนโยบายเรียนดีมีความสุข